สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทักทายเพื่อนๆไปยังทุกพื้นที่เลยนะคะ ทักทายวันอาทิตย์เนาะ คลิปนี้สาวมุกดาหารจะมาชวนเพื่อนๆทอด โพเทโต้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เป็นมันฝรั่งแช่แข็งเนาะ เหลือนิดนึง เดี๋ยวเราจะทอดกินกับแรมกันนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะน่าทานไหมนะคะ ทอดแบบแข็งๆเลยนะคะ นี่ยังอยู่ในน้ำแข็งอยู่เลยเนาะ เราก็จะทอดแบบนี้เลย อันนี้เราทานคนเดียวนะคะ เราก็เลยทอดแค่นี้เนาะ เรามีอีกถุงหนึ่ง เดี๋ยวไปดูหน้าตาหลังจากที่เราทอดกันนะ ว่าจะเป็นยังไง นี่ก็คือหน้าตามันฝรั่งของเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ หน้าตาจะคล้ายๆเหมือนข้าวเลยนะคะ แต่มันไม่ใช่นะคะ มันเป็นมันฝรั่งนะคะ ที่เขาปั้นมาแบบเป็นคำๆนะคะ เป็นมันฝรั่งมินิเนาะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ เอาจริงเมนูเนื้อนะคะ ต้องทานคู่กับกระเทียมค่ะ เพื่อนๆค่ะ มันจะเข้ากันเนาะ เดี๋ยวเราก็จะหยิบกระเทียมมาสัก2กลีบนะคะ 3กลีบ 4กลีบแล้วกัน นี่ เมนูเนื้อนะคะ ต้องทานกับกระเทียมค่ะ มันจะเข้ากันเหมือนเราทานข้าวขาหมูอะทุกคน มันก็ต้องทานกับกระเทียมเนาะ <laughs> ได้เวลาจัดจานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งมินินะคะ มันจะคล้ายๆข้าวเลยนะคะทุกคน นี่ แต่มันเป็นมันฝรั่งบดค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่มีแตงกวาด้วยนะคะ เพิ่มความสวยงาม มะเขือเทศนะคะ นิดหน่อย แล้วก็กาเหล่งของเรานะคะ ก็คือกระเทียม ตามด้วยหอมซอยค่ะ โรยเลย นี่ค่ะ แล้วก็ผักสักนิดนึงนะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เสิร์ฟคู่กับขนม นี่ก็จะเป็นหน้าตาอาหารของเรานะคะ นี่มันฝรั่งบดเนาะ ก็เป็นเนื้อนะคะ มาค่ะทุกคนทานข้าวด้วยกันค่ะ